สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ วันนี้อยู่ที่ งานพระป่าครับ อยู่ ที่ จังหวัด อ่างทองครับ วัดแสงธรรม โพธิญาณ เป็นงานบุญครับ เราพามาชมรถตีดินของวรพจน์การช่างกันหน่อยครับ มากันสองคันครับ รถ เกี่ยวข้าววรพจน์การช่าง นี่ คันนี้ติดใบดันครับ ชอบสไตล์ท่อเขา สวยมากเลย สไตล์ท่อ คันนี้ติดใบดันด้วยครับ มาโชว์กันสองคันครับนี่ นี่ครับทีมงานก็มีเสี่ยโต้งครับ พี่โต้งวรพจน์ พี่บอล ก็ มีพี่ๆหลายๆทีมงานหลายๆอู่ครับ ชอบสไตล์ท่อครับ
เกียจกูเกียว ดี
แต่ก่อนก็เกี่ยว แต่นี่ไม่เอาเกี่ยวใช้ใช้ไฟฟ้ารูดหมดแล้วสีไขออกก็ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่เกี่ยวไม่ได้ตั้งเลย
สวยมาก สวยครับ สวยรถใหม่นะ รถใหม่
ตัวเหมือนพวก จริง มันก็เล่นเห็นเลยตรงนี้
ตัวนี้จะใส่เป็นลูกปืน
เช็ด
แอลเลยครับ ลูกคาดเขาจะห่างหน่อย ดีครับ ห่างแบบนี้ดี
อยากใส่อะพี่โต้งครับอยากใส่ เหมือนพวก อ๋อ เรายิ่งตกเจ้าแรกอยู่อะไรก็เจ้าแรก
พวกนี้พวกนี้ทำมากันนานแล้ว
เนี่ย เลยไม่ว่าอะไร
ใส่มาตั้งนานเลยครับ ต่อมุกเกี่ยวไว้น่ะ
ไม่ว่าอะไรเขาก็เขาทำก่อน แกจะบ้า
ใช้ตัวเดินสิบสองครับ
พี่เลยมาตอนนี้ ทำก่อนเลยนะ
ดูช่วงล่างเขาหน่อยครับ งานแน่นๆ ช่วงล่างยาวครับสิบสองลูก roller สิบสองลูก เรานำยี่สิบ เป็นประกับ จับอย่างนี้เลย ใบแท็กเหลี่ยมครับ พิเศษก็เสริมใบดัน แจ๋วครับแจ๋ว ไปดูรถเกี่ยวข้าวกันหน่อย
ถ้ามันแบบให้ตัวไม่ได้อะมันก็แตกแล้วเลยมันก็หนาหน่อยเสาอะ
ไป
ไม่เอียง
อ่ะ มาดูด้านหลังกันหน่อย เครื่องยนต์ โบคู่ มอเตอร์โคเก้าสิบครับ รถคันนี้ใช้งานแล้วนะ ยังสวยอยู่ โครงสร้าง ประมาณนี้ครับ เอามาให้ชมครับนี่ อีกหนึ่งอูครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ อ่ะยกปากสูงมากครับ ตู้แอร์ซะด้วย แหมมองไม่เห็นสติกเกอร์บังไปหน่อย สอซับรวงทองหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวผมดูให้ เทเลอร์ของวรพจน์ อ๋อของซับรวงทอง ตู้แอร์ครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เจมส์สายชิวด้วยนะครับ แล้วก็ ฝาก รถเกี่ยวข้าวรถตีดินของวรพจน์การช่างไว้ด้วยครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ